สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลสุขภาพกันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องมะเร็งค่ะ ซึ่งก็ยังเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของคนไทยอยู่ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากหลายแหล่งเลยค่ะ ทั้งโรงพยาบาลชั้นนำแล้วก็มูลนิธิต่างๆ เราจะมาดูกันว่ามีแง่มุมไหนที่เราควรรู้บ้าง ตั้งแต่ลดความเสี่ยง การตรวจเจอให้เร็ว ไปจนถึงเรื่องการรักษา การดูแลผู้ป่วยในปัจจุบันค่ะ
ครับใช่เลยครับมะเร็งนี่จริง ๆ แล้วมันใกล้ตัวกว่าที่เราคิดกันเยอะนะครับ แต่ว่าข่าวดีก็คือความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเนี่ยแหละครับ แล้วก็การที่เราตรวจเจอตั้งแต่เนิ่นๆ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยที่จะช่วยเพิ่มโอกาสให้รักษาหายได้ วันนี้เราจะมาลงรายละเอียดเรื่องพวกนี้กันครับ
ดีเลยค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่เรื่องการป้องกันก่อนเลยไหมคะ มีคำแนะนำอะไรที่แบบว่า พอจะเริ่มทำได้เลยบ้างคะ
ได้เลยครับ จริง ๆ มีหลายอย่างที่เราปรับได้เลยนะ อย่างแรกสุดชัดเจนมากคือการเลิกบุหรี่ อันนี้ทราบกันดีว่าเป็นสาเหตุหลักของมะเร็งปอดเลย แล้วก็เรื่องอาหารการกินอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ เน้นทานผักผลไม้ให้หลากหลายช่วยปกป้องเซลล์เราได้
อ๋อ เหมือนเป็นกรอบป้องกันเซลล์อะไรแบบนั้นนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็การออกกำลังกายสม่ำเสมอ อันนี้ก็ช่วยได้มาก อย่างน้อยสัก 30 นาที 5 วันต่อสัปดาห์ ก็ลดความเสี่ยงมะเร็งได้หลายชนิดเลยครับ แล้วก็มีเรื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็แค่พอประมาณนะครับ เลี่ยงแดดจัด
ค่ะ แดดจัดนี่คือช่วงกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ๆก็ช่วงประมาณ 10 โมงเช้าถึงบ่าย4โมงเย็นครับ ควรทาครีมกันแดดด้วย SPF 30 ขึ้นไป แล้วก็เรื่องเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัย อันนี้ป้องกันเชื้อ HPV ที่เป็นสาเหตุมะเร็งปากมดลูกได้ แล้วก็พยายามเลี่ยงสารเคมีอันตรายในชีวิตประจำวันเท่าที่ทำได้ครับ
แล้วเรื่องประวัติครอบครัวล่ะคะ อันนี้สำคัญด้วยไหมคะ
อ้อสำคัญมากครับ เพราะมะเร็งบางชนิดเนี่ยมันถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ อย่างพวกยีน BRCA1 BRCA2 ที่เกี่ยวกับมะเร็งเต้านมมะเร็งรังไข่
อ๋อ ค่ะ
ครับ การรู้ประวัติพวกนี้จะช่วยให้คุณหมอประเมินความเสี่ยง แล้วก็วางแผนป้องกัน หรือตรวจคัดกรองได้ดีขึ้นครับ
ค่ะ การป้องกันก็เรื่องหนึ่ง แต่ถ้าพูดถึงการตรวจหา ทำไมเราถึงต้องเน้นกันจังเลยคะว่า ต้องเจอเร็วๆยิ่งดี
ครับ เพราะว่ายิ่งเราตรวจเจอเร็วเท่าไหร่ โอกาสที่จะรักษาให้หายขาดได้ก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้นเลยครับ คือลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเซลล์มะเร็งมันยังอยู่แค่เฉพาะที่ยังไม่ได้กระจายไปไหน การรักษามันก็จะง่ายกว่าเยอะ ผลข้างเคียงก็น้อยกว่า
อืม ค่ะ
แล้วแน่นอนค่าใช้จ่ายมันก็น้อยลงด้วยครับ ถ้าเทียบกันระหว่างเจอระยะเริ่มต้นกับระยะลุกลามเนี่ย อัตราการรอดชีวิตต่างกันเยอะเลยครับสำหรับมะเร็งหลาย ๆ ชนิด
แล้วตอนนี้มีวิธีการตรวจคัดกรองอะไรบ้างคะ นอกเหนือจากการตรวจร่างกายทั่วไปที่เราทำกันอยู่แล้ว
มีหลายวิธีเลยครับ ตั้งแต่การซักประวัติโดยละเอียด การตรวจร่างกายโดยคุณหมอ ไปจนถึงการตรวจพิเศษต่างๆ อย่างเช่น การตรวจสารบ่งชี้มะเร็ง หรือ tumor marker จากเลือดนะครับ เช่น ค่า AFP CEA PSA อะไรพวกเนี้ย
อ๋อ ที่ตรวจจากเลือดได้เลย
ใช่ครับ แต่มันเหมือนเป็นแค่สัญญาณเตือนเบื้องต้นนะครับ ไม่ได้ฟันธงว่าเป็นมะเร็ง ถ้าค่าสูงผิดปกติ คุณหมอก็จะแนะนำให้ตรวจอย่างอื่นเพิ่ม นอกจากนั้นก็มีการตรวจยีนทางพันธุกรรม อันนี้สำหรับกลุ่มเสี่ยงสูงโดยเฉพาะ แล้วก็มีการตรวจเฉพาะทางตามอวัยวะไปเลย
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่นแมมโมแกรมสำหรับมะเร็งเต้านม แพปสเมียร์หรือตรวจ HPV DNA สำหรับมะเร็งปากมดลูก การส่องกล้องลำไส้ใหญ่ หรือ Low Dose CT Scan อันนี้ใช้คัดกรองมะเร็งปอดในกลุ่มเสี่ยงสูง อย่างคนที่สูบบุหรี่จัดมานาน ทางที่ดีที่สุดคือปรึกษาคุณหมอครับ ว่าแบบไหนเหมาะกับเรากับช่วงวัยและความเสี่ยงของเรา
แล้วมีสัญญาณเตือนอะไรจากร่างกายเราไหมคะ ที่แบบว่าถ้าเจอแล้วไม่ควรมองข้ามเลย
มีครับ มีหลายอย่างเลยที่ควรสังเกต เช่น ระบบขับถ่ายเปลี่ยนแปลงไปนานๆ ท้องผูกสลับท้องเสียเรื้อรัง กลืนอาหารลำบาก เสียงแหบหรือไอเรื้อรังไม่หายสักที
ค่ะ
หรือมีเลือดออกผิดปกติจากช่องทางต่างๆ เช่นปัสสาวะ อุจจาระ หรือทางช่องคลอด แผลเรื้อรังที่ไม่ยอมหาย ไฝหรือหูดที่มันเปลี่ยนรูปร่าง สีหรือขนาดไป คลำเจอก้อนผิดปกติที่ไหนก็ตามในร่างกาย น้ำหนักลดลงเยอะๆ โดยไม่รู้สาเหตุ หรืออ่อนเพลียมากๆตลอดเวลา หรือปวดเรื้อรัง พวกนี้ถ้าเจอควรไปพบแพทย์ครับ
ค่ะ ฟังดูมีหลายอย่างที่ต้องสังเกตเลยนะคะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าตรวจเจอแล้ว เรื่องการรักษาล่ะคะ ปัจจุบันมีความก้าวหน้ามีความหวังอะไรใหม่ ๆ บ้างไหมคะ
โอ้ก้าวหน้าไปมากเลยครับ นอกจากการรักษามาตรฐานที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างการผ่าตัด ฉายรังสี เคมีบำบัด ซึ่งพวกนี้เทคนิคก็พัฒนาขึ้นเยอะ แม่นยำขึ้น ผลข้างเคียงน้อยลง ปัจจุบันนี้เรามีสิ่งที่เรียกว่าการแพทย์แม่นยำหรือ precision medicine เข้ามามีบทบาทมากขึ้นครับ
การแพทย์แม่นยำฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะ มันคืออะไรคะ
ครับ มันคือการรักษาที่ออกแบบมาให้แบบว่าจำเพาะเจาะจงกับลักษณะทางพันธุกรรมของเซลล์มะเร็งในผู้ป่วยคนนั้นๆเลย
อ๋อ เหมือนเป็น tailor-made เลยนะคะ
ใช่ครับ เหมือนเรามีกุญแจพิเศษที่ทำมาเพื่อไขแม่กุญแจบนเซลล์มะเร็งของคนไข้คนนั้น โดยเฉพาะ ไม่ได้ใช้ยาแบบกว้างๆเหมือนเมื่อก่อน ที่อาจจะไปกระทบเซลล์ดีๆด้วย ตัวอย่างที่ชัดเจนก็คือ ยามุ่งเป้า targeted therapy อันนี้ยาจะเข้าไปออกฤทธิ์ที่เป้าหมายจำเพาะบนเซลล์มะเร็งเลยทำให้ผลข้างเคียงโดยรวมน้อยกว่าเคมีบำบัดแบบเดิมๆ กับอีกอันที่กำลังมาแรงมากๆก็คือภูมิคุ้มกันบำบัดครับ
ภูมิคุ้มกันบำบัด อันนี้เหมือนกับว่าใช้ร่างกายเราเองสู้กับมะเร็งเหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ หลักการคือไปกระตุ้นหรือปลุกระบบภูมิคุ้มกันของเราเองเนี่ยแหละครับ ให้กลับมามองเห็นแล้วก็เข้าไปโจมตีเซลล์มะเร็งได้ดีขึ้น
โห สุดยอดเลยค่ะ
ครับ ซึ่งวิธีนี้ให้ผลการรักษาที่ดี แล้วก็ค่อนข้างยาวนานในมะเร็งหลาย ๆ ชนิดเลยครับ กลายเป็นความหวังใหม่ที่สำคัญมาก ๆ เลย
ฟังดูมีความหวังมากจริง ๆ ค่ะ แล้วการรักษาแบบใหม่ ๆ พวกนี้ ตอนนี้มันแพร่หลายหรือว่าเข้าถึงได้ง่ายแค่ไหนแล้วคะ
บำบัดเนี่ยก็เริ่มเข้ามาอยู่ในการรักษามาตรฐานสำหรับมะเร็งบางชนิดแล้วนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่ายังมีข้อจำกัดอยู่บ้าง โดยเฉพาะเรื่องค่าใช้จ่าย
ค่ะ
ครับ แล้วก็การเข้าถึงในบางพื้นที่ ซึ่งก็กำลังมีการพัฒนาแล้วก็พยายามทำให้มันเข้าถึงได้มากขึ้นเรื่อยๆครับ
นอกเหนือจากเรื่องการรักษาทางการแพทย์แล้ว การดูแลตัวเองระหว่างทาง โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกินสำหรับผู้ป่วย อันนี้ก็สำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะ
สำคัญอย่างยิ่งเลยครับ ผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยต้องการพลังงานและก็สารอาหารที่เพียงพอมากๆ เพื่อไปฟื้นฟูร่างกายแล้วก็สู้กับโรค โดยทั่วไปผู้หญิงก็ต้องการพลังงานประมาณ 1,600 ถึง 2,000 กิโลแคลอรี่ต่อวัน ผู้ชายก็ประมาณ 1,800 ถึง 2,400 นะครับ ควรเน้นโปรตีนคุณภาพดี
โปรตีนจากไหนดีคะ
ก็จากเนื้อปลา ไข่ขาว เนื้อไก่ไม่ติดหนัง หรือจากพืชก็เต้าหู้ ถั่วต่างๆ ครับ พวกนี้ช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อแล้วก็เสริมภูมิคุ้มกัน แล้วก็ต้องทานผักผลไม้หลากหลายสีสัน และที่สำคัญมากๆเลยคือ อาหารต้องปรุงสุกสะอาดเสมอนะครับ เลี่ยงเลยพวกของดิบ ของหมักดอง อาหารแปรรูปเยอะๆ หรืออาหารที่มันไม่ไหม้เกรียมๆนะครับ
มีหลักการจำง่าย ๆ ในการจัดจานอาหารไหมคะ
ลองใช้โมเดลจานสุขภาพ 2.1.1 ดูก็ได้ครับ ง่ายดี คือแบ่งจานเป็น 4 ส่วนเท่าๆกันครับ
ค่ะ
ให้มีผัก 2 ส่วนหรือครึ่งจานเลย แล้วก็มีข้าวแป้งไม่ขัดสี 1 ส่วน และเนื้อสัตว์ไขมันต่ำหรือโปรตีนพืชอีก 1 ส่วน แล้วก็อย่าลืมดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอด้วยครับ วันละ 8-12 แก้ว ถ้ามีผลข้างเคียงจากการรักษา เช่น มีแผลในปาก ก็อาจจะต้องปรับเป็นอาหารอ่อนๆ นุ่มๆ รสไม่จัดครับ
ค่ะ เรื่องอาหารก็ส่วนหนึ่ง แล้วเรื่องของกำลังใจล่ะคะ อันนี้สำคัญมากเลยใช่ไหมคะสำหรับผู้ป่วย
ที่สุดเลยครับสำคัญมากๆจริง ๆ ผู้ป่วยมักจะมีความเครียดความกังวล ความกลัวเป็นธรรมดาอยู่แล้ว การที่ครอบครัวคนใกล้ชิด ให้กำลังใจสม่ำเสมอ คอยรับฟังอย่างเข้าใจแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแล เช่นไปหาหมอด้วยกัน ช่วยฟังข้อมูล ช่วยการตัดสินใจเรื่องการรักษา โดยที่ยังยึดผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางนะครับ มันจะช่วยผู้ป่วยรู้สึกว่า เออ เขาไม่ได้สู้คนเดียวนะ มันอบอุ่นแล้วก็มีพลังใจมากขึ้นเยอะเลยครับ
ค่ะ แล้วผู้ดูแลเองก็สำคัญเหมือนกันนะคะ
ใช่เลยครับ อันนี้ต้องย้ำเลย ผู้ดูแลเองก็ต้องไม่ลืมดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจตัวเองด้วยนะครับ ต้องหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอเหมือนกัน ไม่งั้นจะดูแลคนอื่นได้ไม่เต็มที่ครับ
วันนี้เราได้คุยกันเจาะลึกเรื่องมะเร็งกันหลายมิติมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่การปรับพฤติกรรมเพื่อลดความเสี่ยงลง ความสำคัญของการตรวจเจอให้เร็วที่สุด ความก้าวหน้าของการรักษาใหม่ๆ ที่น่าทึ่ง อย่างการแพทย์แม่นยำ ภูมิคุ้มกันบำบัด ไปจนถึงเรื่องสำคัญอย่างโภชนาการแล้วก็พลังใจเลยค่ะ
รู้ความเข้าใจที่เรามีกันมากขึ้น ประกอบกับเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ก้าวหน้าไปมากจริง ๆ มันก็มอบความหวังแล้วก็เพิ่มโอกาสในการต่อสู้กับโรคนี้ได้มากขึ้น การใส่ใจดูแลสุขภาพเชิงรุก แล้วก็การตรวจสุขภาพสม่ำเสมอเนี่ยจึงเป็นเหมือนกรอบป้องกันที่ดีที่สุดที่เราสร้างได้เลยครับ
และคำถามที่เราอยากชวนให้ผู้ฟังทุกท่านลองเก็บกลับไปคิดต่อกันดูนะคะ ก็คือ ในเมื่อเราพอจะรู้แล้วว่าปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างที่เราหลีกเลี่ยงได้ เรารู้ว่าการตรวจเจอเร็วมันสำคัญแค่ไหน แล้วการที่เราตัดสินใจลงมือปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต แล้วก็หันมาใส่ใจสุขภาพอย่างจริงจังตั้งแต่วันนี้ มันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงต่ออนาคต เรื่องมะเร็งทั้งสำหรับตัวเราเองแล้วก็คนรอบข้างได้อย่างไรบ้าง ลองนำไปคิดต่อกันดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ